สวัสดีครับผมพบกับ TheOldTV แล้วก็กระผมนะฮะดรเบียร์เช่นเคย วันนี้เราก็อยู่ในเกม Trove กับคลิปที่มีชื่อว่า สัปดาห์นี้มีอะไร สัปดาห์นี้มีอะไรวันที่ทำคลิปนะ วันนี้เป็นวันที่ 12 เมษายนนะฮะ ปี 60 นั่นแหละนะฮะ ปีนี้นั่นแหละนะคงไม่มีใครย้อนมาดูไกลขนาดนี้หรอกนะสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะ ก็จะเป็น มันจะยังไม่เข้าสู่ patch depth charge นะฮะdepth charge มันยังไม่มา หรือมันมาแล้วก็ไม่รู้นะ แล้วมันตรงนี้มัน bug แต่ผมไม่ทราบจริงๆนะฮะ ก็เท่าที่ดูนะ เราจะมาดูกันอ่านรายละเอียดของ patch กันดีกว่านะฮะ ก็จริงๆแล้วหลายคนอาจจะคงลองอ่านดูมาแล้วแหละนะฮะ นี่ไง patch note depth charge depth charge ไป depth charge My story Mysterious mining robot are suddenly everywhere underground and it's up you uncovered they pan and liberate lucky little competition the miner bot Kipsley นะมันคือเป็นบอส miner bot นะฮะmining robot อะเนี่ยจะเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผม แต่ไม่รู้ว่ามันมายัง อันนี้ก็พิมพ์บอกกันด้วยนะ ผมก็ไม่ตอนตั้งแต่ patch มันอัพเมื่อคืนเนี่ย ผมเปิดดูผมยังไม่ได้ไปเข้าเช็คดูเลยไงว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะ มันบอกว่าอยู่ทุกที่ใต้ดิน มันอยู่ใน U5 บอกว่าไอ้ที่ฟาร์มแร่อันนี้ไม่รู้นะ แต่คุณจะได้ ally ใหม่นะ Minerbot Kipsody นะฮะคือเป็น ally ใหม่นะ ไม่รู้เหมือนกันรายละเอียดเม้นบอกด้วยนะ รายละเอียดมันจริงๆนะ แล้วก็จะมีอีเวนต์นะฮะ คือจะได้ Miner Bot ตอนอีเวนต์อะไรนี่แหละนะฮะ ช่างมัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ รู้สึกว่าเหมือนจะมีอีเวนต์น่ะ เหมือนมี quest ได้ทำอ่ะ แล้วจะให้ Miner Bot มา แต่ผมก็ไม่มั่นใจนะ จริงๆอ่ะ ว่า patch มันมาอย่างเอ้ว่าไอ้กิจกรรม depth charge มันมาอย่างนะฮะ หรือว่าต้องรอสัปดาห์หน้านะฮะ แต่ว่าที่รู้คือ patch depth charge มันมาแล้วไง แต่มันก็เหมือนกับคราวก่อนนะคือ patch ตัวจริงมา แต่ว่ากิจกรรมมันยังไม่เริ่มไงคือเขาอัพไว้ล่วงหน้าไง พอสัปดาห์หน้ามันกิจกรรมมันถึงจะมา อะไรประมาณนี้คืออัพ patch ไว้ล่วงหน้าไงจะได้ไม่ต้องมาปิดเซิร์ฟตอนกิจกรรมมันมาไง นะแล้วก็เครดิตเพาใน Marketplace นะฮะ พวกเครดิตเพาเนี่ย จะลดการ เฟ้อ คล้ายๆกับเฟ้อมันมากอะไรประมาณเนี้ยนะ เขาเลยเปลี่ยนแปลงมันโดย จะเป็นฟังก์ชันนะ Credit Pulse ตอนนี้จะ consume อัตโนมัตินะ เมื่อคุณ ซื้อจากผู้เล่นด้วยกันนะใน Marketplace นะฮะ แล้วก็ Credit Pulse เนี่ย ตอนนี้จะ สามารถ อะไรนะ เรียกว่า list ใน Marketplace นะแล้วก็จะเทรดไม่ได้อีกนะฮะ นี่เดี๋ยว ทำให้ดูแล้วกันนะ มันเป็นยังไง อันนี้ก็ ไม่รู้เวลานะ จริงๆแล้ววันนี้ผมจะปิดเข้าขับแล้วนะฮะ แต่ เดี๋ยวถ้าคลิปมังกรยังไม่ลงมา ก็ ยังไม่ปิดนะฮะ ผมเกลียดมากเลยเนี่ย มันบอก not จริงๆแล้วผมควรจะต้องพิมพ์จุด <laughs> ไปครั้งหนึ่งก่อนนะฮะ อินไว้คนอะไรก็ได้นะ ที่ชื่อมันไม่มีนะฮะ พิมพ์สั้นๆนะฮะ แล้วก็ค่อยอินไว้มันจริงๆอีกรอบ เครดิตเพาใช่ไหม เดี๋ยวผมจะลองซื้อให้ดู เอ้ย แต่ซื้อไม่ได้นี่หว่า ปลั๊กไม่พอนะฮะ เสียใจด้วยนะ ผมคงเช็คให้คุณดูไม่ได้นะ คาดว่าเครดิตเพาเนี่ยซื้อมามันจะเทรดไม่ได้นะฮะ ซื้อจาก Marketplace มา แต่ถ้าซื้อจาก store เนี่ย ซื้อเครดิตเพาจาก store เนี่ย อันนี้ไม่รู้นะ อันนี้ไม่รู้ เม้นบอกด้วยว่ามันผิดประการใดนะฮะ คืออันนี้ยังไม่มั่นใจ เพราะผมยังไม่ได้ทดลองซื้อเองไง ว่าฟักหมดแล้วนะฮะ ก็คืออันนี้ที่ผมคิดว่านะ ที่ผมคิดก็คือซื้อจาก store มาเนี่ย มันสามารถเทรดและขายได้นะฮะ แต่พอสมมุติว่ามีคนคนนึงอ่ะ ซื้อเครดิตเพา จากไอ ใน Marketplace มา สรุปคือมันจะ consume ใส่ตัวโดยอัตโนมัติ consume คืออะไร คือมันเป็นการแบบ เครดิตจะจากเครดิตเพาเนี่ยจะเข้าตัวโดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องกด consume เลยนะ คือไม่สามารถซื้อจากใน Marketplace แล้วเอาไปขายต่อได้ นั่นก็คือเราต้องใช้เลย ซื้อแล้วมันจะใช้ให้เราอัตโนมัติเลยนะ แล้วเครดิตจะเข้าตัวนะ ก็หวังว่าคงจะเข้าใจนะ แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะซื้อมาซื้อยังไงถือยังไงมันก็เป็นเครดิตเพาเหมือนเดิมยังเอาขายต่อให้คนอื่นได้ แต่ อันนี้น่าจะขายไม่ได้ แต่ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ ถ้าผมคิดผิดนะ แล้วก็จะมีมินิเกมที่เปลี่ยนมาใหม่หลายอย่างนะ มินิเกม scoreboard ที่เพีย หลายอย่าง แต่ผมไม่ลงรายละเอียดเกี่ยวกับมินิเกมแล้วกันนะ คาดว่า ก็จะเปลี่ยนพวกสเกลอย่างเช่นเมาส์เนี่ย สมมุติว่าไอเต่านะฮะไอเต่าเนี่ย มันจะช้านะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนจะช้า แต่เดี๋ยวนี้ speed จะเท่ากันหมดเลยนะฮะ แล้วก็มินิเกม run speed นะ speed ทุกคนจะเท่ากันหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคลาสไหนก็ตาม แต่จริงๆมันก็เท่ากันนะ มันก็เท่ากันนะถ้าที่ผมวิ่งดูเนี่ย มันก็ไม่ได้ช้าเร็วอะไรมาก หรือว่ามันมีตัวช้ากว่าปกติวะ นะก็ นะแล้วก็มีมินิเกม วิ่งบินเนี่ยแหละนะ แข่งบินนะ ปีกทุกปีก นะ ปีกทุกปีก จะไวเหมือนกันหมด แล้วแต่ส่วนร่อนเนี่ยร่อนผมไม่แน่ใจว่าจะร่อนเหมือนกันไหมอย่างเช่นไอปีกเริ่มแรกสุดเลย mastery rank 20เนี่ย น่าจะทำให้ speed เท่ากันนะ ถ้าเกิดเราเข้าไปในมีไอ challenge มินิเกมเนี่ย แล้วก็จะมีมินิเกมใหม่ก็คือ Target Construction นะ ก็คือเป็นการทำลายเป้าหมายโดยใช้ Shadow Hunter ยิงนะ คิดว่านะเพราะว่าผมเคยดู live stream ของ Thai on World อยู่นะ แล้วมันมีเห็นที่แกใช้ Shadow Hunter ยิงเป้าอ่ะ เป้าเป็นเป้าขยับได้คิดสภาพไหม แล้ว เราจะต้องใช้ Shadow Hunter นะฮะ Shadow Hunter ก็ตัวนี้แหละนะฮะ แต่ว่าเป็น Shadow Hunter อย่าคิดนะว่าแบบ เอ้ยอยู่กากว่ะยิงเป้าอ่ะ โอ้ยิงสุบๆไปก็ได้นะ กูมี class gem แต่ไม่นะ Shadow Hunter ที่เข้า challenge นี้จะเป็น Shadow Hunter ที่แบบเข้า PVP ปกติก็คือ ไม่มี class gem ช่วยนะ ก็คือยิงทีละดอกสองดอกแล้วยิงช้ามากนะ คุณต้องเล็งให้ดีๆนะฮะ ยิงเป้าเนี่ยนะฮะ ก็ทำใจไว้ก่อนเลยนะ แล้วก็ World Spring Coupling เป็นพอ Teleporter อะไร ข้ามไปข้ามไป <laughs> แล้วก็ ability change นะ จะอัปเดตเกี่ยวกับ ability ที่ตามมา จะไม่มีปัญหากับ NPC เช่น Dino Tamer Cover Snare คือไอตัวตะข่ายนะ Boomeranger Big Bomb แล้วก็มา มาเทเลียส เอมาเทเลียสดันเอเอินนะ Shadow Hunter Sun Snare Protector Gilter Bomb นะ ก็จะถามว่า มันเป็นยังไงก็คือว่าสมมุติว่า มันเคยเป็นบั๊กอย่างหนึ่งนะก็คือสมมุติว่ามีไอตัวอะไรนะ ไอตัว NPC อ่ะ NPC ขายของเนี่ย หรือ NPC ที่มันไม่สู้กับเราและไอนี่มันพีทอะไรของมันเนี่ย เฮ้ยลำบากเหลือเกินนะทำไปก็ต้องมาอินไว้ไป โอ้จริงๆแล้วสามารถขอไส้เล็กก็ได้นะ แต่เดี๋ยวผมจะลดยศไส้เล็กลงนะฮะ เดี๋ยวมันแบบมีการแอบอินไว้คนเข้าขับไม่ดีไม่ดีนะฮะเดี๋ยวจะปิดแล้วนะฮะ เดี๋ยวคลิปมังกรลงเท่านั้นแหละนะ ปิดแน่นอนนะ ก็สมมุติว่ามี NPC ใช่ไหมพวก skill ทั้งหลายเนี่ย ที่เราไม่ได้เป็นผู้ควบคุมเนี่ย แต่เป็น AI ย่อมย่อมควบคุมอัตโนมัติ อย่างเช่นไอ้ skill เนี่ยล่างล่อเนี่ย มันจะล่อแล้วไปชน monster ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมี NPC ยืนอยู่ใกล้ๆเราเนี่ย เราไปปุ๊บมันพุ่ง แล้วมันไปพุ่งไปหา NPC อ่ะซึ่งมันไม่ใช่ monster ไงมันเลยมี bug แบบนี้นะมันก็เลยแก้นะซันเอซันไอตาข่าย cover ของ ทูเอ Dino Tamer เหมือนกันนะฮะ ก็ไอ้นี่ก็อยากออกกล้องเหลือเกินนะสงสารเขาให้ออกอ่ะชื่อบาซาซา231นะฮะนี่อยากออกกล้อง ก็อย่างเช่นไอ้ skill อะไรนะตะข่ายกฎของ Dino Tamer มันไปมีผลกับ NPC ได้อะไรประมาณเนี้ยนะเขาเลยเปลี่ยนแก้อะไรใหม่ แล้วก็ Revenant skill ส่วนตัวของมันเนี่ย จะให้ 50% Physical Damage แล้วก็ 100%เลือด regen นะฮะ ตอนที่เอผีมันออกอะนะฮะแล้วก็หลายอย่าง cooldown reset อะไรเนี่ยแหละฮะ เยอะแยะ อ๋อ จะ reset cooldown ให้เต็มนะฮะ เมื่อเปลี่ยนคลาสเปลี่ยนการใช้คลาสผมบอกเลยมีประโยชน์ไหม เดี๋ยวจะลองดูนะ สมมุติแช่แล้วเปลี่ยนปั๊บไม่นะ มันก็ไม่100%นะ มันก็ปกตินะ ไม่รู้เหมือนกัน นะฮะ <laughs> ไม่รู้ <coughs> ก็แล้วก็ leaderboard จะเปลี่ยนนะฮะ leaderboard แล้ว contest เนี่ยจะให้ leaderboard เอ้ยให้เราวอร์ดให้ทุกคนเลยนะว่าใครอยู่อ่ะไทยคืออะไรว่าลองเหรอได้ลอง อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน อันแรกเม้นบอกกูด้วยนะ ผิดพลาดอะไรเม้นบอกนะ จะได้ไม่เข้าใจผิดกันหมดนะ Class Power Rank Weekly นะฮะ ตอนนี้เราวอร์ดจะเปลี่ยนเป็น 50 Shadow Pinata นะฮะ ให้ทุกคนที่ rank 10 นะฮะ แล้วก็ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นของรางวัลก็คือเคออนนะ ให้คนที่มี rank เนี่ยจะถูกลบออกไปนะ ผมบอกเลยนะฮะ ผมกดอัดอั้นมานานนะ คือ นี่ฮะ power rank นะฮะ สมมติ Shadow Hunter แล้วกันนะฮะ มันคนเล่นเยอะนะ เมื่อก่อนเนี่ย Chaos Card Con เดี๋ยวเอาที่ของสัปดาห์นี้ Chaos Card Con เนี่ย มันจะให้กับคนที่มี power rank อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเท่านั้นนะฮะ แล้วไอ้ Chaos Card Con เนี่ยมันจะทำอะไรนะเดี๋ยวผมในอนาคตอาจจะได้ทำคลิปบอก มันก็คือไอ้เหรียญน่ะ เหรียญที่เอาเมื่อกดเลยแล้วมันจะเอาไปใส่ในตัวเนี่ยเป็น Chaos Factor นะ ซึ่งแน่นอนว่าทุกๆ6โมงเย็นเนี่ย ถ้าเรามี Chaos Factor จำนวนเท่าไหร่ เราก็จะได้จำนวนกล่อง Chaos Chest จำนวนนั้นเลยนะฮะ ก็คือประมาณนั้นแหละ มันคือใบเบิกทางให้เราได้ Chaos Chest รายวันเยอะนะฮะ ก็ไอ้พวกอันดับหนึ่งแม่งก็อันดับหนึ่งทุกๆสัปดาห์ บางทีแม่งอันดับหนึ่งนะ อยู่ดีมีอันดับสองมาแซงเนี่ย ก็เขาเลยเปลี่ยนเป็นแบบ10คนได้พินตะ Shadow แทนนะ โอ้ยเครียดเลยทีเดียวเนี่ย ถ้าเป็นพวก top rank อันดับหนึ่งเนี่ยอาจจะแบบ โอ้ยเฮ้ยนี่กูเสียเวลาทำ gem มาทำไมเนี่ย เออ <laughs> นะอาจจะมีบ่นแบบนี้นะฮะ ก็ปล่อยเขาไปนะเขาเก่งแล้วนะ แล้วก็ Weekly Contest ใหม่นะจะถูก add เข้ามา ประมาณวันที่ 17 นะเมษายนนะ ก็อย่างเช่นการขุด Infinium นะฮะในสัปดาห์นะสัปดาห์นั้นนะฮะ การได้ gem ในสัปดาห์นั้นนะฮะ แล้วก็ปลาจำนวนปลาในสัปดาห์นั้นนะฮะ แล้วก็การ PVP ที่จะชนะ PVP ในสัปดาห์นั้นนะฮะ แล้วก็การย่อยของในสัปดาห์นั้นนะ ใครย่อยได้มากสุดอะไรประมาณเนี้ยนะ แทน contest เบื่อๆของเรานะ แต่ผมว่าอย่าเพิ่มมาดีกว่าพวกไอ้ Battle Arena อะไรประมาณเนี้ยไอ้ Battle Arena นี่แม่งตัวปวดใจนะแบบ ถ้าไปเจอพวกโหดๆอ่ะเรานี่เหมือนไก่ตาแตกเลยนะเนี่ยผมเตือนไว้นะอย่ามั่นใจกับ PVP มากนะ ถ้าไปเจอพวกโหดๆนี่เราแบบเป็นไก่ตาแตกเลยอ่ะนี่ผมพูดเองเลยนะ นะฮะก็นะแล้วก็จะมี dungeon ใหม่ช่างมันนะฮะอยากรู้ดูเองแล้วก็จะมีการ add 25 costume ใหม่ใน Chaos Crafting นะฮะ Workbench นะ แล้วก็หลายอย่างครับมี costume Candy Barbarian Colomancer Dino Tamer นะเอ้ย Dino Tamer นี่เพิ่งเห็นนะเนี่ย Dracolite Fetichter Gunslinger Knight Lunarizer โอ้เยอะแยะเลยนะ แต่มาจริงหรือเปล่า ไปดูเอาเองนะ ในไอ้ Chaos Crafter นะฮะ แล้วมันก็อยากออกกล้องเหมือนเคยนะสองคนแล้วเนี่ย มันมาเนี่ยมาทำไมเนี่ย นั่นไงแม่งสงสัยเลยเนี่ย สำหรับ นี่เราจะแกล้งหลอกมันนะ สำหรับ <coughs> เดี๋ยวเราจะหลอกมันว่าเรายังไม่ทำคลิปนะฮะเราจะหลอกมันว่ายังไม่ทำคลิปเดี๋ยวเราจะบินไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวแม่งตามมาไม่ดีเนี่ยไม่อยากให้ออกกล้องไงโอ้ <laughs> มันเดี๋ยวต้องจ่ายค่าตัวไม่ดีนะไม่ดี นั่นไงแม่งสงสัยแล้วจริงป่ะเราจะมาเข้าสู่สัปดาห์นี้นะฮะมันมีอะไรนะฮะสัปดาห์นี้มีอะไรนะ contest ก่อนเลยนะ contest สัปดาห์นี้คือทำลายบล็อกนั่นเองซึ่งผมยังไม่ได้ทำลายสักบล็อกเลยนะแล้วไอ้ดูอันดับหนึ่งนี่แม่ง2 ล้านบล็อกแต่มันก็ไม่แปลกนะถ้าใครรวยระเบิดแม่งก็ปาปาสุ่มๆไปนะมันไม่เหมือนวางบล็อกวางบล็อกมันต้องเล็งเล็งนิดนิดหน่อยหน่อยอ่ะนะฮะแต่อันนี้มันไม่ต้องไงทำลายบล็อกนี่ของชอบเลยนะหลายคนเลยเนี่ยยิ่งถ้ามีมังกรธาตุไฟนี่สบายนะฮะ แล้วก็คาร์ดนะฮะนีออนนินจานะ power rank แม่งเล่นเยอะมากขนาด 19,000 power rank นะยังติดอันดับแค่นี้เองอ่ะ นะคนเล่นเยอะจริงๆนะ Boom Ranger ก็เล่นเยอะเหมือนกันนะแต่ไม่เยอะเท่านีออนนินจากับ Shadow Hunter นะ แล้วก็ Dino Tamer นะDino Tamer แค่ power rank 15,000ก็ติด400มันเหมือนนีออนนินจานะ นะ ก็มันก็มีแค่นี้แหละนะฮะ ก็ไปกดเช็คดูเองนะฮะ นะฮะแล้วก็ผมกด F1 ดูปรากฏว่า โบนัสมันคูณทุกวันนะใครจะทำอะไรก็ได้ในสัปดาห์นี้นะฮะ แล้วก็อ่านมาที่ด้านล่างนะฮะ 11 ถึง 17 เมษาจะมี Easter Sale นะของ Tomb Raider Guardian Angel แล้วก็ทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับ นะฮะไม่รู้เหมือนกันนะแล้วก็ Depth Charge มันบอกว่า coming soon แต่ไม่รู้มันมายังหรือมันยังไม่มาหรือมาจริงนะ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ patch ที่มันอัพสัปดาห์นี้ก็คือ patch Depth Charge นะฮะแม่งงงเหลือเกินนะ ส่วน Chaos Chest ในสัปดาห์นี้นะของ rare ในสัปดาห์นี้ก็คือไอของมาใหม่เนี่ยก็คือ เรือนะ เรือ rocket ship นะเรือใหม่นะ ดูแต่ละคนมันพิมพ์นะไม่เกรงใจการออกกล้องเลยแต่ถ้าเป็นเมื่อคืนเนี่ยนะตอน patch มันเปิดใหม่ๆมันจะมีของหลายอย่างนะในหน้าดิวอันแรกเนี่ยแต่ว่ามันเขียนว่าเหลืออีก5 ชั่วโมงไงคือมันมีหลายอย่างทั้งแมวนินไลท์เป็นกลุ่มเป็นหลายๆตัวนะฮะมูลค่าของมันก็ประมาณ 2,000 เครดิตนะก็ คำนวณกันเอาเองนะว่ามันคุ้มไหมกับแต่ผมว่ามันคุ้มอยู่แล้วแหละนะแล้วก็หลายอย่างนะ Dragon Con Gather Dragon Case แต่ตอนนี้มันหมดดีลไปแล้วไง <laughs> นะก็รหัสผมมันหมดดีลไปแล้วนะแต่รหัสคนอื่นอาจจะยังอยู่ก็ได้นะนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มันจะอยู่ประมาณ5 ชั่วโมงนะจริงๆมันจะโชว์ในหน้าแรกเลยนะโอ้โหแบบมันอยาก ชักจูงให้คนเติมจริงๆนะฮะแบบมันทำให้อยากเติมมากนะ ก็ถ้าเติมอันไอ้3,250นี่ก็ประมาณ600กว่าบาทอะแพงวะล่ะนะค่าเงินเรากับเขามันต่างกันนะใครจะเติมก็ คิดให้ดีๆนะเว้ย นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะแล้วก็มันจริงๆมันมีของใหม่เยอะแยะนะหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ Respawn Respawn มันบินตามกันมาเป็นแก๊งเลยเนี่ย เห็นเมื่อกี้ไหมเราจะมาดูกันที่ ป๊าบนี่ Chaos Crafter นะฮะ มันจะมีของ add มาใหม่เป็น โอ้ costume เนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ย เนี่ย Gunslinger Star Skipper Shining Shine ของ เฟทิกเตอร์อุ้ยสวย นะ อยากให้หลายคนมาลอง craft ชุดดูนะ มันจะโอเคมากนะ อุแบบสวยอะสวยจริงนะ หลายชุดเลยนะ ชุดชมพูก็มีนะ ของ Shadow Hunter นะPhoton Phantom ก็มีนะของ Shadow Hunter เอ้ยสวยอยู่ หลาย เอ้ยใช้ได้นะ ก็มาลอง craft ใช้งานดูแล้วกันนะฮะ ก็เป็นว่าสำหรับ patch นี้คงไม่มีอะไรเลยอุ้ยนะ ก็ มีอะไรวะ ลืมบอกไปเรื่อง power rank นะ power rank นี้นะ สัญลักษณ์มันจะเป็น เมื่อก่อนมันจะมีถึง10,000นะ แต่ตอนนี้มันมีถึง20,000นะ ก็คือ สัญลักษณ์แต่สัญลักษณ์จะมีเนี่ยฮะเป็นจุดนะฮะ อย่างเช่นจุด ปีกจะเปลี่ยนเป็นปีกสีเงินนะ ส่วนในจุดตรงกลางที่บ่งบอก power rank เนี่ยจะเป็นจุดแดงๆ2จุด1จุด แล้วแต่นะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันมีจุดแบบไหนบ้าง ส่วนถ้า power rank 20,000ก็จะเป็น3จุดแบบนี้นะ นี่เห็นปะ ถ้าเป็น power rank 10,000เดียวไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ส่วน เราคงจะไม่มีอะไรแล้วนะ <laughs> ถ้ามันขาดเหลืออะไรเมนเสริมข้อมูลได้เลยนะฮะ ผมไม่ว่ากันนะฮะ เดี๋ยวจะตึงคอมเมนต์ให้ด้วย ถ้าเสริมข้อมูลได้ ดีเยี่ยมนะฮะ <coughs> ก็คงจะสัปดาห์นี้นะฮะ มันคือเรือ rocket ship ไหมฮะใช่ไหม เราก็จะเปิดกล่อง ช่วงเปิดกล่องโชว์นะ โอ้ของเต็มนะ ของเยอะแยะเลยว่ะ ถ้าใครขอ AI Enchanted ผมไม่ให้นะ ไอ้ gyroscope เนี่ย กูจะเอาไปคาปีกเนี่ย เดี๋ยวสัปดาห์นี้จะทำปีกอยู่เนี่ยนะ เราจะมาเปิดกล่องอะไรก่อนดีนะ เปิดกล่อง Trove Wonder ก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยว นี่คือของแจกนะ ของแจก ไม่รู้ว่าคลิปมังกรหรือคลิปนี้ในอันไหนจะได้ลงก่อนนะ แต่บอกไว้ก่อนนะ <laughs> นี่ย้ายกล่องเขียวเชดไว้นี่ Trove Wonder ไว้นี่ มันเล่นอะไรมันอยากออกกล้องกันมากนักหรือไงนี่กูปิดนี้เลยนะปิดแม่งเลยนะ <laughs> จะได้ไม่โชว์ออกกล้องมากมายนะนี่มึงไม่เห็นแล้วนะฮะ <laughs> สัปดาห์นี้มีอะไรเราจะเปิด Chaos Chest จำนวน97กล่องนะฮะ พังพัง เราจะมาลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้เรือหรือเปล่านะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ เฮ้ยได้ 4,000 เนี่ย 4,000 เนี่ย เปิดเงียบๆไปมันจะได้วะแต่มันไม่ได้เอ้ยได้ มาทำไมอ่ะ มึงมาทำไมอ่ะ เฮ้ยเทรดได้ปะวะ อ๋อเทรดได้นะฮะใครอยากได้ก็สามารถเทรดได้ เรากันคนรู้นะนี่ปิดแชทแม่งเลยนะ <laughs> เดี๋ยวคนมันรู้นะว่าเราทำคลิปอยู่ไม่ดีเนี่ยนั่นมันอินไว้แต่ใครมันอินไว้เนี่ยมันขยันอินไว้ตั้งนานเนี่ย เนี่ยเปิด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 อุ้ยได้ Chaos Core แต่ก็ดีวะเพราะว่าชุดมันมาใหม่พอดีพร้อมไม่ครับนะฮะ4 4 3 4 2 4 1เฮ้ยเฮ้ย จริงผมอยากลองได้ Chaos Con สัก 2-3 อันบ้างนะอยากได้จริงๆอ่ะ27 26 25 24 23เฮ้ย Space Style นะ ก็ดีก็ดี อยากได้เหมือนกันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอข่าวมาแล้วข่าวมาแล้วโอ้โอ้ คุณครับมาทำไมครับ <laughs> ต่อไปนะเราจะเปิด Light Chaos Vault นะฮะ เรายังไม่เปิด Golden นะเดี๋ยว Golden ไว้ทีหลังนะ5กล่องปั๊บ Infinium ลูกตา Robotic Radiant Shard เฮ้ย นี่กูเปิด Light Chaos Vault นะไม่ได้อะไรเลยอ่ะ <laughs> ต่อไป Trove Order 2กล่องนะ โอ้โหดีมากเลยอ่ะไม่ได้อะไรดีๆเลยนะฮะต่อไปเราจะเปิด Golden Chaos Chest นะ1เอาเรือแต่ไม่ใช่เรือที่เราต้องการ สรุปนะฮะสัปดาห์นี้ เรา ไม่ได้อะไรเลยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวไล่เปิดขับใหม่เผื่อพิมพ์นินทาอะไรเราจะได้รู้นะ เนี่ยเรือเราจะมาดูเรือดีกว่าว่าใช้อะไรครับบ้างโอ้ยมือนะฮะ อ๋อ ฟักก็พอแล้วมันโชว์ตัวหนังสือสีแดงวะ อ๋อ 40,000 ใช่ไหม เดี๋ยวค้าไปดูแล้วกันนะ rocket นะ Enchanted Wood โอ้โห มันใช้เยอะจริงๆนะครับ เนี่ย Crystal Size เนี่ย นะ Enchanted Wood โอ้โห ไอ้ไม้เนี่ยแม่งใช้เยอะกับเรือมากนะฮะ Enchanted เอ๊ะ กูพิมพ์ถูกป่าวะ E N N C เออ นี่ Enchanted บุ้งแปลงร่าง <laughs> คนละเรื่องละ ต้องพิมพ์ให้มันถึงตัว W ด้วย เฮ้ย โอ้ใช้เป็นพันนะ ไหวปะเนี่ย Enchanted Wood โอ้โหไม่พอจริงๆว่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันใช้เยอะจริง ซื้อไคโต้ก่อนแล้วกันนะ C R Y เอ้ย กูเปิดให้หมดเลยดีกว่าวะ ไหนๆก็ ซื้อก่อน <laughs> เปิดให้หมดเลยดีกว่า ไหนๆก็มาถึงจุดๆนี้แล้ว มันมาวนทำไม มันต้องการอะไรจะออกกล้องหรือ นี่จะออกกล้องใช่ไหม นี่กบแม่งเลย กบมันเลยเนี่ย อ้าว นี่ฮะ ขยอดคอเราถลุงเล่นกันแล้วกัน แล้วดากอน ไทเกอร์ อ่ะ นี่ที่เราถลุงมา มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเลย เฮ้ย แต่ Enchanted มันใช้เยอะจริงว่ะ E N Chart Ted Wood โอ้โห 400,000 โอ้โห แม่งเยอะจริง ตอนนี้นี่ผมแบบ มันจะเยอะไปไหนวะ เอ้ยดูใหม่ดิ เราเหลืออีกเท่าไหร่ เฮ้ย แม่งไม่มีว่ะ ขอยืมใครก่อนดีไหมวะเนี่ย คงไม่คงสงสัยคงไม่ได้นะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะทำเป็นภาพปก จะเห็นเรือในภาพปกคลิปแล้วกันนะ ก็เอาเป็นว่านะสำหรับคลิป นี้เนี่ยก็สวัสดีดี สวัสดีนะ บ๊ายบายครับผม กดปั๊บ เอื้อ